วาทะของโทมัส อัลวา เอดิสันที่ว่าการเป็นอัจฉริยะประกอบด้วยแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ และหยาดเหงื่ออีก เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เป็นคำพูดที่ทรงพลัง และได้รับการอ้างอิงมาอย่างยาวนานกว่าศตวรรษ มันไม่ใช่เพียงแค่คำพูดสวยหรู แต่เป็นแก่นแท้ของปรัชญาการทำงาน และความสำเร็จที่เอดิสันได้พิสูจน์ให้เห็นตลอดชีวิตของเขา ในฐานะนักประดิษฐ์ผู้ถือครองสิทธิบัตรกว่า หนึ่งพัน ฉบับ คำพูดนี้จึงไม่ใช่เพียงข้อสรุปจากประสบการณ์ส่วนตัว แต่คือบทเรียนที่ตกผลึกแล้วสำหรับทุกคนที่ใฝ่ฝันจะสร้างสรรค์สิ่งใหม่ หรือประสบความสำเร็จในชีวิต บทความนี้จะพาคุณเจาะลึกถึงความหมายที่ซ่อนอยู่เบื้องหลังวาทะนี้ในหลากหลายแง่มุม เพื่อให้เห็นว่า หยาดเหงื่อที่เอดิสันพูดถึงนั้นคืออะไร และเหตุใดมันจึงมีน้ำหนักมากกว่าแรงบันดาลใจอย่างที่เราเคยเข้าใจ หนึ่ง แรงบันดาลใจ ประกายไฟแรกเริ่ม เรามักมองว่าแรงบันดาลใจคือสิ่งที่จุดประกายความคิดที่ยิ่งใหญ่ เป็นภาพในหัวที่สว่างไสวขึ้นมาในชั่วพริบตา และเราก็คิดว่านั่นคือทั้งหมดของความอัจฉริยะ แต่เอดิสันได้ลดทอนความสำคัญของมันลงให้เหลือเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั่นไม่ได้หมายความว่าแรงบันดาลใจไม่สำคัญ แต่เขาต้องการชี้ให้เห็นว่ามันเป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการเดินทางเท่านั้น แรงบันดาลใจอาจมาจากการสังเกตสิ่งรอบตัว การแก้ปัญหาที่ยังไม่เคยมีใครทำได้ หรือแม้แต่ความบังเอิญที่ก่อให้เกิดความคิดใหม่ๆ มันอาจเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมที่สุดเท่าที่คุณเคยมีมา แต่ถ้าคุณหยุดอยู่แค่นั้น ความคิดนั้นก็จะไม่มีทางกลายเป็นความจริง เอดิสันต้องการย้ำเตือนว่าการมีไอเดียที่เจ๋งๆ ไม่ได้ทำให้คุณเป็นอัจฉริยะ แต่การลงมือทำต่างหากที่กำหนดผลลัพธ์ หยาดเหงื่อ การลงมือทำอย่างเป็นระบบ คำว่าหยาดเหงื่อในที่นี้ไม่ได้หมายถึงแค่การทำงานหนักแบบไม่ลืมหูลืมตา แต่คือการลงมือทำอย่างเป็นระบบและมีเป้าหมาย เอดิสันใช้คำว่า perspiration ซึ่งสื่อถึงการทำงานที่ต้องใช้ความพยายามอย่างมหาศาล เขาไม่ใช่คนที่นั่งรอให้แรงบันดาลใจมาถึง แต่เป็นคนที่มีความสุขกับการทำงานในห้องทดลองนานนับชั่วโมง ทดลองแล้วทดลองอีก เพื่อหาทางออกที่ดีที่สุด การทดลองหลอดไฟของเอดิสันเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด เขาไม่ได้ล้มเหลว หนึ่งหมื่น ครั้ง ตามที่เราเคยได้ยิน แต่เขาค้นพบว่ามี หนึ่งหมื่น วิธีที่ใช้ไม่ได้ผล นี่คือความแตกต่างในมุมมองของนักประดิษฐ์ตัวจริง ความล้มเหลวไม่ใช่จุดสิ้นสุด แต่มันคือข้อมูลที่ช่วยให้คุณเข้าใกล้ความสำเร็จมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆการทดลองที่ล้มเหลว คือการกำจัดตัวเลือกที่ผิดออกไป และนั่นคือกระบวนการของหยาดเหงื่อที่สำคัญอย่างยิ่ง หยาดเหงื่อ ความอดทนและความอุตสาหะที่ไม่ยอมแพ้ บ่อยครั้งที่เรายอมแพ้เมื่อเจอกับอุปสรรคเพียงไม่กี่ครั้ง แต่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่นั้น ต้องการความอดทนในระดับที่ไม่ธรรมดา เอดิสันเป็นตัวอย่างของคนที่มี stick to itiveness หรือความมุ่งมั่นที่จะทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง จนกว่าจะสำเร็จไม่ว่าจะต้องเจอกับความยากลำบากแค่ไหนก็ตาม ลองนึกภาพการสร้างหลอดไฟที่ต้องทดลองไส้หลอดจากวัสดุหลากหลายชนิด ทั้งไม้ไผ่ ฝ้าย เส้นใยจากพืชต่างๆ กว่า พันสองร้อย ชนิดทั่วโลก ซึ่งต้องใช้เวลา ความทุ่มเท และเงินทุนมหาศาล หากเขาไม่มีความเชื่อมั่นในเป้าหมาย และไม่ยอมใช้หยาดเหงื่ออย่างต่อเนื่อง การประดิษฐ์ที่เปลี่ยนโลกอย่างหลอดไฟอาจไม่เกิดขึ้น ความอดทนจึงเป็นเชื้อเพลิงที่หล่อเลี้ยงให้การลงมือทำไม่หยุดลงกลางคัน หยาดเหงื่อ การเรียนรู้จากความผิดพลาด สำหรับหลายคน ความผิดพลาดคือความล้มเหลวที่น่าอับอายและควรหลีกเลี่ยง แต่สำหรับเอดิสัน ความผิดพลาดคือโอกาสในการเรียนรู้ ทุกๆ ครั้งที่การทดลองไม่ได้ผลตามที่คาดหวัง เขามองว่ามันคือการค้นพบว่าอะไรที่ไม่ work และนั่นทำให้เขาสามารถตัดตัวเลือกที่ผิดออกไปได้ และมุ่งหน้าไปสู่ทางที่ใช่ได้เร็วขึ้น แนวคิดนี้คือหัวใจของกระบวนการวิจัยและพัฒนาในปัจจุบัน ความผิดพลาดไม่ใช่สัญญาณว่าคุณไม่มีพรสวรรค์ แต่เป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการที่จะนำไปสู่ความสำเร็จ การเรียนรู้จากข้อผิดพลาด และนำมาปรับปรุงอย่างต่อเนื่อง คือการสร้างหยาดเหงื่อที่มีคุณภาพ ซึ่งต่างจากการทำงานหนักแบบไร้ทิศทางโดยสิ้นเชิง อัจฉริยะไม่ใช่พรสวรรค์ แต่เป็นทักษะที่สร้างได้ วาทะของเอดิสันได้ทำลายความเชื่อเดิมๆที่ว่า อัจฉริยะคือคนที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์อันล้ำเลิศและไม่ต้องพยายามอะไรมากนัก เขาเปลี่ยนมุมมองให้เห็นว่า ความอัจฉริยะเป็นทักษะที่สามารถฝึกฝนและสร้างขึ้นมาได้ ผ่านการทำงานหนัก ความอดทน และการเรียนรู้ที่ไม่หยุดนิ่ง มันคือการผสมผสานระหว่างความคิดสร้างสรรค์ แรงบันดาลใจ และการลงมือทำอย่างมุ่งมั่น หยาดเหงื่อ และด้วยสัดส่วน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ต่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ทำให้เราตระหนักได้ว่า พรสวรรค์หรือไอเดียเป็นเพียงส่วนเล็กที่ช่วยเปิดประตูเท่านั้น แต่การเดินผ่านประตูไปให้ถึงจุดหมายปลายทางนั้น ต้องอาศัยการทุ่มเทอย่างเต็มที่ ไม่ว่าคุณจะมีความฝันที่จะเป็นนักเขียนที่ประสบความสำเร็จ นักดนตรีระดับโลก หรือนักธุรกิจที่สร้างนวัตกรรมใหม่ คำคมนี้คือเครื่องเตือนใจที่ทรงพลังว่า ความสำเร็จไม่ใช่เรื่องบังเอิญ มันไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ด้วยการนั่งรอให้แรงบันดาลใจมาถึงเพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยวินัย ความมุ่งมั่น และความเต็มใจที่จะหลั่งหยาดเหงื่อ เพื่อเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง บทสรุป วาทะอมตะของโทมัส อัลวา เอดิสัน เป็นดั่งแผนที่ที่ชี้ให้เห็นเส้นทางสู่ความสำเร็จที่แท้จริง มันสอนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จไม่ได้ขึ้นอยู่กับโชคชะตาหรือพรสวรรค์ที่ติดตัวมาตั้งแต่เกิด แต่ขึ้นอยู่กับความสามารถในการเปลี่ยนแรงบันดาลใจ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ให้กลายเป็นหยาดเหงื่อ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ที่จะนำพาเราก้าวข้ามทุกอุปสรรคและไปถึงเป้าหมายที่ตั้งไว้ในที่สุด ดังนั้น อย่ามัวแต่รอให้แรงบันดาลใจมาถึง แต่จงเริ่มลงมือทำตั้งแต่วันนี้ เพราะในทุกๆ หยาดของหยาดเหงื่อ คือการสร้างอัจฉริยะที่แท้จริงในตัวคุณเอง